สังเกตไหมครับว่าในช่วงปี สอง ปีที่ผ่านมานี้เราจะได้เห็นการกลับมาของกระแสวัยรุ่นยุค เก้าสิบ วัยรุ่นยุค แปดสิบ กันเยอะแยะมากมาย สิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดก็คือคอนเสิร์ตต่างๆที่ถูกจัดขึ้นนะครับอย่างแบบถี่ยิบเลย ซึ่งวันนี้เราก็จะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวของอิทธิพลของศิลปินในยุค แปดสิบ ก็ดีหรือว่า เก้าสิบ ก็ดีที่มีผลต่อวัยรุ่น เก้าสิบ รวมถึงมีผลต่อวัยรุ่นในปัจจุบันมากๆนะครับเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยหลายคนอาจจะบอกได้เลยว่ามากกว่าในปัจจุบันเสียอีกนะครับมาวันนี้มาลุยกันและเหมือนเดิมไม่ได้อยู่แค่ผมคนเดียวครับวันนี้มีน้องฟิลมานั่งอยู่ตรงนี้ด้วย
ครับผม
สวัสดีฟิลด้วยนะฮะ
สวัสดีครับผม
อ่าวันนี้จริงๆเนี่ยมีคำถามที่ผมว่าหลายคนเนี่ยอาจจะมีคำถามนี้ในใจเหมือนกันว่าทำไมศิลปินในยุค แปดสิบ ถึง เก้าสิบ ถึงมีอิทธิพลต่อการใช้ชีวิตของผู้คนโดยเฉพาะในยุคนู้นรวมถึงบางคนนะในยุคนี้เนี่ยศิลปินเนี่ยก็ยังมีอิทธิพลต่อพวกเขาเหล่านั้นซึ่งถ้าเทียบกับศิลปินดารานักร้องในปัจจุบันนี้หลายคนก็บอกว่าศิลปินในยุคก่อนเนี่ยมีอิทธิพลมากกว่าในยุคนี้ซะอีก
อ่าใช่ผมพอจะจับเรื่องกระแสได้ประมาณนึงเหมือนกันในช่วงหลายๆปีที่ผ่านมาเหมือนเขาเรียกว่ากระแส
ครับ
nostalgic something เหมือนแบบ nostalgic คือการหวนระลึกถึงเริ่มกลับมาอย่างที่ช่วงที่แบบเราก็เริ่มทำคอนเทนต์เรื่องเกี่ยวกับวัยรุ่นเก้าสิบเรื่องเราเล่าเรื่องวันวานอดีตที่แสนหอมหวานประมาณนี้ซึ่งก็โอเคได้รับเสียงตอบรับผมว่าเรื่องเกี่ยวกับการกลับมาของกระแสของศิลปินก็
โอ้ อืม ครับ อืม
บูมใช้ได้เหมือนกัน
อ่าซึ่งช่องเราก็จัดอยู่ในหมวดนั้นเหมือนกัน
ครับ
ที่เราเอาเรื่องเรื่องเก่าๆเรื่องในอดีตเนี่ยเอามาพูดคุยกันแต่วันนี้เนี่ยจริงๆที่อยากจะชวนคุยก็เพราะว่าเราจะคุยแล้วก็โฟกัสเรื่องของอิทธิพลของศิลปินที่มีต่อวัยรุ่นหรือว่ามีมีอิทธิพลต่อคนที่อยู่ในยุคปัจจุบันเลยนะครับอันนี้คือหมายถึงว่าเทียบกันได้เลยนะ
ครับ
ระหว่างอิทธิพลของศิลปินในยุค แปดสิบ เก้าสิบ ที่ตอนนั้นที่เขาแบบว่ามีผลงานออกมาแล้วทำไมวะเวลาเขาดังเนี่ยเขาแบบดังแบบดังมากๆเลยแล้วมันมีผลต่อการใช้ชีวิตของคนน่ะคือคนจะแต่งตัวตามไปใช้ของตามไปซื้อของตามอะไรอย่างเงี้ยพอแบบศิลปินบางคนที่แบบว่าพอมาเป็นพรีเซนเตอร์สินค้าบางอย่างแล้วมันทำให้สินค้าขายโคตรจะดีเลยแต่ทีนี้พอตัดภาพมาในปัจจุบันไม่ใช่ว่าศิลปินในปัจจุบันไม่ได้มีคุณภาพไม่ใช่นะ
ครับผม
แต่ทีทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยวันนี้ก็เลยจะมาพูดคุยกันว่าอ๋อมันเป็นเพราะอะไรไล่เรียงอย่างนี้เนาะสำหรับพี่เองนะ
ครับ
ในยุคก่อนหน้านี้คือสื่อมันน้อยมันไม่เหมือนปัจจุบันนี้ที่ทุกคนเนี่ยเป็นสื่อหมดแล้ว
<laughs> ใช่ใช่เลย
แม้กระทั่งแบบว่าเดี๋ยวนี้นะอ่ะคือเมื่อก่อนในอินฟลูเอนเซอร์นี้เราไม่รู้จักเลยว่าคืออะไรไม่มีแต่ปัจจุบันเนี้ยทุกคนสามารถเป็นดาราเป็นศิลปินอาจจะไม่ถึงขนาดดาราหรอกอาจจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์แหละนะณปัจจุบันนี้ก็เรียกกันอย่างนี้เนาะ
ครับผม ครับผม
คือทุกคนสามารถเป็นผู้มีชื่อเสียงได้ผิดกับยุคก่อนที่สื่อมันมีน้อยมากถ้านับเป็นสื่อนะทีวีวิทยุนิตยสารจริงๆเนี่ยทุกสื่อมันจะมียิบยิบย่อยๆนะถ้าทีวีมันก็จะมีแบบทีวีแบบสื่อหลักอะเป็นฟรีทีวีอะไรเงี้ยนะ
ครับผม ครับ
สาม ห้า เจ็ด เก้า สิบเอ็ดยุคนั้นมี ไอ ที วี ด้วยแล้วมันก็จะมีทีวีรองอีกอะพวกเคเบิลทีวี
อืม ครับผม
เคเบิลท้องถิ่นจริงๆมันก็มีตัวที่แบบตัว
ใช่
sub อะแต่หมายถึงว่าสื่อที่มันจะทำให้คนระดับ mass ระดับประเทศได้เห็นเนี่ยมันก็คงต้องเป็นสื่อใหญ่คือถ้านับช่องเนี่ยมันก็แค่เนี้ยสาม
ครับ
ห้า เจ็ด เก้า สิบเอ็ดไอทีวี
อืม
ประมาณ หก เจ็ด ช่องประมาณนี้
ครับผม
วิทยุบ้างถ้านับเป็นสื่อหลักมันก็จะมีอยู่แบบคลื่นที่มันดังๆคลื่นที่มันแบบว่าเป็น mainstream เนี่ยไม่เยอะมาก
ครับ
นะฮะจริงๆมันก็มีช่องที่มันเป็นช่อง sub อยู่เหมือนกันช่อง sub หมายถึงว่าช่องรองอะนะครับก็คือวิทยุตามจังหวัดต่างๆ
อืม
วิทยุภูมิภาคหรือแม้กระทั่งวิทยุชุมชนไอ้จุดเจ็ดห้าต่างๆหรืออะไรเงี้ยจริงๆก็มีเยอะแหละแต่ว่าถ้าเอา
ครับ
mass จริงๆเนี่ยสื่อหลักมันก็ยังมีน้อยอยู่
อืมใช่เลย
รวมถึงอย่างนิตยสารอย่างเงี้ยมันก็จะมีหัวหลักแล้วก็เขาเรียกเป็นหัวนะ
ครับผม <laughs> เออ
เรียกเป็นหัว นะฮะมีหัวหลักมีหัวรองก็จะมีอยู่แล้วแหละแต่เพียงแต่ว่าสื่อมันก็ยังน้อยถ้าเทียบกับปัจจุบันนี้ที่ทุกคนเป็นสื่อได้
อืม
มันก็เลยทำให้พื้นที่ในการที่ประชาชนอย่างอย่างเราเนี่ยที่เป็นวัยรุ่นหรือเด็กในยุคนั้นเนี่ยได้รับสื่อเนี่ยเราก็จะต้องรอสื่อหลักที่เขาแบบว่าปล่อยให้เรามาให้เราได้ดูได้เสพได้แบบเสพเสพผลงานเขามันก็ต้องแบบรอสื่อหลักเท่านั้น
ครับ
แล้วพอสื่อมันน้อยอ่ะนะครับคนที่ได้ออกสื่อหลักเนี่ยมันก็เลยมีอิทธิพลมาก
อันนี้เอ่อเหมือนถ้าฟังอยู่ปุ๊บนึกถึงว่าไม่ได้อาจจะแลบๆไปกับทุกๆวงการเหมือนอย่างละครอย่างนี้
อืม
พอ on ก็จะ on อยู่ในช่องหลักๆเหมือนกระแสคู่กรรมอย่างนี้ไหมครับพี่
ใช่ โอ้โหนั่นแหละ
อาจจะว่าอย่างตอนอวสานปุ๊บถนนโล่งเพราะทุกคนจะรีบกลับบ้านไปเพื่อไปดูอย่างนี้
ใช่ อย่างนั้นเลยอย่างนั้นเลย
อืม ครับผม
คือทุกคนเนี่ยรอสื่อหลักแล้วสื่อหลักเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนกับเป็นตัวกำหนดว่าแนวทางของวัฒนธรรมแนวทางของการแต่งตัวแนวทางของการใช้ของข้าวของต่างๆเนี่ยมันเป็นแบบเหมือนเหมือนแนวทางไกลๆเหมือนกันนะอารมณ์ประมาณว่าเหมือนอย่างอย่างช่วงจริงๆเมื่อไม่นานมานี้เนี่ยมันก็ยังมีกระแสนั้นอยู่เหมือนกันนะจำบุพเพสันนิวาสได้ไหม
อ๋อ fever เลยอันนี้
ตอนบุพเพสันนิวาสมาจริงๆเนี่ยโอเคบุพเพสันนิวาสดังอยู่แล้วในยุคที่แบบบุพเพสันนิวาสออกนะฮะซึ่งมันก็จะกำหนดวัฒนธรรมได้ประมาณหนึ่งอย่างบุพเพสันนิวาสออกมาเนี่ยเห็นไหมคนเนี่ยแห่ไปแต่งชุดไทยกัน
อ่ะอ่ะใช่เลย
มหาศาลเลย
ครับผม
มันอย่างไงอย่างนั้นเลย
อืม
คือในยุคนู้นเนี่ยมันก็แบบโอ้โหโกโบริตอนนี้โกโบริจะตายแล้วแล้วถ้าพลาดแล้วถ้าไม่ได้ดูแล้วเนี่ย
อ่า
มันก็พลาดไป
ครับ
จะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องแล้วมันไม่สามารถมาดูย้อนหลังได้เหมือนปัจจุบันนี้
ครับ
อ่ะอย่างตอนนั้นนะโกโบริก็คือมีพี่เบิร์ดกวางกมลชนกก็จะโด่งดังมากๆแล้วก็จะมีอิทธิพลต่อพวกเรามากๆนะครับว่าพี่เบิร์ดใช้อะไรพี่เบิร์ดจับผลิตภัณฑ์อะไร
ครับผม อืม
เราก็อยากจะแบบเฮ้ยอยากกินเหมือนพี่เบิร์ดอยากจะใช้ของพี่เบิร์ดเสื้อที่พี่เบิร์ดใส่เนี่ยพี่เบิร์ดใส่ยี่ห้ออะไร
อืม
อาจจะไม่ใช่ยี่ห้อนั้นก็ได้แต่ว่าทรงเนี้ยอยากได้ทรงแบบพี่เบิร์ดจังเลยเพราะว่าคือเราได้เห็นพี่เบิร์ดแล้วเฮ้ยอยู่ในจอเนี่ยเราตามดูเนี่ยมันเท่ดีนะมันก็เป็นอิทธิพลต่อเรามากๆแบบโหอยากเป็นอย่างนี้จังเลยอยากเท่อย่างนี้จังเลยเห็นไหมคือพออยู่ได้ได้อยู่ในสื่อใหญ่สื่อหลักแล้วเนี่ยมันก็ทำให้มีอิทธิพลสูง
ก่อนที่จะเพลินกันต่อ ขอขอบคุณ เอส ไอ เอ หรือสยามอินเตอร์การประมูล ศูนย์รวมรถมือสองที่ใหญ่ที่สุด มีรถเข้าใหม่มากกว่า สี่พัน คันต่อเดือน การันตีด้วยยอดขายกว่า สี่แสน รายการ มาพร้อมกับบริการสินเชื่อ ออกรถเริ่มต้นที่ ศูนย์ บาท ซื้อไปใช้ก็ได้ ซื้อไปขายก็ดี อย่าลืมนะครับ ซื้อรถมือสองทุกครั้ง ต้องที่สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้
แล้วทีนี้เนี่ยพออิทธิพลของศิลปินดาราต่างๆที่ได้เข้าไปอยู่ในสื่อหลักเนี่ยที่มีไม่กี่เจ้าเนี่ยนะครับคือถ้าใครได้ได้เข้าไปเนี่ยถ้ามันใช้คำภาษาอังกฤษนะมันก็คงจะเป็นคำว่า trend setter
ครับ
trend setter เลยว่าคือพอออกไปปุ๊บเนี่ยมันก็ต้องเป็นผู้กำหนดเทรนด์เนี่ยจำแบบชุดลิปออยได้ไหม
เอวลอยๆครับผม
ลิปออยเอวลอยๆอ่ะ ลิปออยอ่ะพอลิปออยออกมานะอัลบั้มเขาโด่งดังมากๆนะคือแน่นอนอ่าถ้าอันนี้พูดพูดถึงค่ายเพลงแล้วเนาะค่ายเพลงยุคก่อนมันก็ยังมีไม่เยอะเท่าปัจจุบันนี้
อ่ะใช่ใช่ใช่
คือปัจจุบันนี้เนี่ยทุกคนทำค่ายเพลงได้หมด
ทำได้หรืออย่างค่ายใหญ่ก็มักจะปรับกลยุทธ์มาเป็นค่ายย่อย
ถูก
อ่ะถ้าเปรียบเทียบว่ายุคนี้อย่าง Grammy เองก็มีค่ายย่อยเยอะมี White Music มี
อืม
Genie แต่ทุกอย่างอยู่
ใช่
under Grammy หมดแต่ยุคนั้นทุกอย่างออกภายใน
ถูกต้อง
Grammy อย่างเดียวอย่างนี้ไหมพี่
อ่าใช่
แล้วช่องทางก็จะเหมือนใช้ช่องทางเดียวกันในการโปรโมทอะไรอย่างนี้ใช่ไหมประมาณนั้นไหม
อืมถูกต้องเลยนะเหมือนกันเลยค่ายเพลงเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนกับถ้าเทียบกับสื่อสื่อเมื่อก่อนมันก็จะมีสามห้าเจ็ดเก้าค่ายเพลงยุคก่อนก็แกมมี่ อาร์ เอส คีตา
นิติทัศน์
นิธิทัศน์รถไฟดนตรีก็ก็คงจะประมาณเนี้ยนะมีเบเกอรี่มีอะไรเงี้ยนะครับก็จะไม่เยอะเท่าปัจจุบันนี้
ครับผม ครับ
พอสื่อไม่เยอะแล้วอ่ะพอค่ายเพลงไม่เยอะแล้วด้วยเนี่ยพอปล่อยออกมาเนี่ยเราก็จะรอแล้วพอยิ่งนะอย่าง อาร์ เอส ที่ออกมาเมื่อก่อนเนี่ย อาร์ เอส เนี่ยก็มักจะผูกกับช่อง
ช่อง
ช่องสาม
อ๋อ
อาร์ เอส เนี่ยจะผูกกับช่องสามเมื่อก่อนนี้ก็จะมีการแข่งจัดแข่งเลยเตะบอลเลยศิลปิน อาร์ เอส มาเจอกับนักแสดงช่องสาม
โอ
อะไรอย่างเงี้ย
้ ครับผม
แล้วแบบอย่างยุคนั้นนะคืออย่างลิปออยออกมาเนี่ยเขาก็จะมีแบบทั้งเพลงออกมาแล้วก็มีการไปโปรโมตตามสื่อใหญ่ๆพอเราอ่ะได้เห็นเขาโอ้โหแต่งตัวแบบนี้เราก็อยากจะไปหาเสื้อแบบนี้มาใส่หากางเกงแบบนี้มาใส่
ครับ
หาชุดแบบนี้หาเครื่องประดับแบบนี้เอามาใส่อะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้เขาได้มีอิทธิพลต่อเรามากๆคือในยุคนั้นเนี่ย subculture มันยังน้อย
ครับ
อ่าถ้าเรื่องเรื่อง subculture เนี่ยฟิลน่าจะอธิบายเรื่องนี้ได้ดี subculture
ครับผม
มันก็คือวัฒนธรรมย่อย
อ่ะใช่ใช่
ถ้าเปรียบก็คือมันก็มันก็เป็นเหมือนกับความชอบที่มันย่อยๆเนี่ยมันอาจจะยังน้อยอยู่
ครับผม
ร็อกคือร็อกไปเลยแต่ปัจจุบันนี้คือร็อกนะมันก็จะมีร็อกแล้วมันจะมีอะไรมี
อืม
glam rock
อ่ะ glam rock
alternative rock
psychedelic ต่างๆอ่าเหมือนเขาใช้คำว่า sub-genre sub ลงไปเรื่อยๆประมาณนั้น
อ่า ใช่แล้วทีนี้คือเมื่อก่อนนี่คือร็อกก็คือคนถ้าคนชอบร็อกเลยเนี่ยมันก็จะมี mainstream ของร็อกอยู่อ่า mainstream ยุคนั้นก็หินเหล็กไฟไฮร็อกอย่างเงี้ยนะมันก็จะมีแบบเจ้าแบบว่าหลักๆอยู่แล้วนะครับเขาเหล่านั้นก็จะมีอิทธิพลต่อเรามากๆอ่าคือคือ
ครับผม อืม
subculture อ่ะ sub อ่าเรื่องของวัฒนธรรมย่อยมันยังน้อยอยู่
ครับผม
มันไม่เหมือนปัจจุบันนี้เนี่ยคือปัจจุบันนี้นะคือมันแบบมีแยกย่อยไปแบบว่าคือมันไม่ใช่แค่หลักอย่างเดียวแล้วมันแบบแตกออกไปโอ้โหสารพัดเยอะมาก
ครับ เหมือนเหมือนภูเขาน้ำแข็งใช่ไหมก็จะมีแบบหัวอันนึงก่อนแต่ว่าภายใต้ภูเขาน้ำแข็งอันใหญ่ๆนั้นจริงๆก็จะมีหลายๆอย่าง
ใช่ใช่ อืม
ซับอยู่ข้างหลังอยู่เหมือนกัน
อืมถูกต้อง
น่าจะด้วยอันนี้ด้วยไหมพี่เรื่องปัจจัยว่าโลกกว้างขึ้นพร้อมกับอินเทอร์เน็ตตั้งแต่ช่วงหลังหลังยุคสองพันเป็นต้นมา
ถูกต้องถูกต้อง
ทำทำให้เราได้แบบรับอิทธิพลจากสื่อนอกเหนือจากตัวทีวีวิทยุมากขึ้น
พี่ว่ายุคหลังมันมีการเปิดกว้างให้ผู้คนเนี่ยสามารถเป็นตัวของตัวเองได้มากขึ้นด้วยนะ
อื ม
เพราะว่าอย่างยุคก่อนเนี่ยจริงๆเนี่ยคนเราอ่ะมันเป็นตัวของตัวเองมาตั้งแต่ยุคไหนตอนไหนแล้วแหละมันก็จะมีคนที่ชอบไม่ชอบอะไรอะไรเงี้ยมันตั้งแต่ยุคไหนตอนไหนแล้วแต่พื้นที่ในการที่เขาจะมาแสดงออกแล้วพื้นที่ที่เขาจะไปเจอคนที่ชอบเรื่องราวเดียวกันกับเขาเนี่ยมันยังมีน้อย
อืม
พอมันยังมีน้อยมันก็เลยทำให้พอสื่อมันมีแค่นี้ศิลปินค่ายเพลงก็มีเท่านี้หรือว่าวิทยุเราได้ฟังก็คลื่นหลักๆก็มีประมาณนี้แล้วคลื่นต่างๆก็จะเปิดเพลงกันอยู่วนๆประมาณนี้นะทุกคนก็จะรับได้รับสารได้รับสื่อได้รับเพลงได้รับหนังได้รับอะไรต่างๆที่เป็นสื่อที่เราเสพเนี่ยมันก็ได้รับประมาณนี้แหละพื้นที่มันก็เลยน้อยแต่ทีนี้พอเวลาผ่านมาเนี่ยพอมันเกิดการเติบโตของอินเทอร์เน็ตแล้วแล้วมันก็เริ่มทำให้อ่ะมีการรวมกลุ่มคนที่ชอบเรื่องเดียวกันคนที่ชอบเต้นเหมือนกันคนที่ชอบร้องเพลงเหมือนกันคนที่ชอบหนังแนวเดียวกันคนที่ชอบแต่งตัวเหมือนกันเนี่ยก็จะเริ่มมีการแยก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 ย่อยและทีนี้พอมันแยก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 ย่อยไปเยอะมากเข้าแล้วอ่ะกลายเป็นว่าจากคนที่มันเคยเป็นก้อนใหญ่ๆมันก็ถูกซอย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 ออกไปพอถูกซอยไปตามกลุ่มต่างๆเนี่ยกลายเป็นว่าพอยุคหลังๆนะศิลปินยุคหลังๆออกมาเนี่ยถ้าคุณเป็นร็อกและถ้าคุณแบบจะอยู่
เออ
mainstream เนี่ยจริงๆก็จะมีอยู่แหละที่แบบว่าปัจจุบันนี้ก็ดังมากๆอ่ะบอดี้สแลมบิ๊กแอดค็อกเทลอะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกันแต่มันก็จะมีแบบว่าคนที่แบบว่าต้องไป
ครับ ครับ
support เฉพาะเนี่ยร็อกก็จะเป็นสายเนี่ยอ่ะมันก็จะย่อยไปย่อยไปย่อยไป
อ่ะใช่ ครับผม
ป๊อปก็จะเป็นแบบไปเป็นอะไรของเขาเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นก็คือพอปัจจุบันนี้เนี่ยพื้นที่มันเปิดกว้างมากขึ้นกลุ่มที่เขาเป็นคนชอบสิ่งต่างๆที่มันมีมีซับเยอะๆเข้าเนี่ยเวลาศิลปินจะออกผลงานมาเขาก็จะไม่สามารถแบบครอง mainstream ได้น้อยแต่เขาต้องไปซับกลุ่มย่อยๆเนี่ยมันเลยทำให้เขามีอิทธิพลเหมือนกันแต่ว่ามีอิทธิพลต่อกลุ่มย่อยมากกว่าที่จะเป็นกลุ่มใหญ่กลุ่มหลัก
อืม อืม
อ่าอันนี้ก็คือมันคือเรื่องราวของวิวัฒนาการเหมือนกันเนาะ
ครับผม
พัฒนาการแล้วกัน
ใช่ใช่เลย
ที่มันเกิดขึ้นกับวงการของทั้งศิลปินวงการของการที่คนที่เป็นผู้เสพอย่างเราเนี่ยได้รับสื่อต่างๆมาแล้วมันเป็นผลต่อการที่เราจะใช้ชีวิตอย่างไรต่อเออประมาณนี้
อืมเหมือนน่าจะลามไปเรื่องไอ้นี้ด้วยไหมผมเมื่อกี้เพิ่งนึกขึ้นได้เรื่องเกี่ยวกับ marketing ด้วยเพราะนอกจากผลงานเพลงที่เป็นแบบว่าผลงานในอัลบั้มมันจะมีพวกแบบเพลงโฆษณาแต่เป็นศิลปินมาร้องเพลงเพลงนั้นอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็น่าจะช่วยส่งผลช่วยส่งเสริมซึ่งเป็นแบบการตลาดในยุคก่อนถ้าเทียบกับปัจจุบันก็ก็ปีสองปีแล้วอย่างเช่นแบบที่ช่วงทรงอย่างแบดเงี้ยพี่ Paper Planes ที่ว่าดังมากๆแล้วก็ได้ทำเพลงโฆษณาให้กับแบรนด์อย่างแลคตาซอยอย่างงี้
อืม อืม ครับ อืม
ซึ่งหลังจาก Paper Planes มาก็จะไม่ค่อยเห็นอย่างนั้นแล้วเหมือนกัน
อืม
น่าจะเป็นพวกเรื่องเกี่ยวกับวิธีการทางการโปรโมทอะไรอย่างงี้ก็เปลี่ยนไปด้วยหรือเปล่า
คือถ้าเทียบกับยุคก่อนนะใครก็แล้วแต่ที่ได้ครอง mainstream แล้วอะจะมีอิทธิพลมากๆเลยมากแบบมากเลยอะเพราะว่าคือเวลาถ้าเขาได้ออกแล้วเนี่ยออก mainstream แล้ว mainstream คือหมายถึงว่าถ้าเขาได้อยู่ในถ้าขึ้นช่องใหญ่แล้วขึ้นช่องสามแล้วสถานีวิทยุเนี่ยได้ไป
ครับ
Hot Wave แล้วเงี้ยได้ไปเปิดเพลงใน Hot Wave แล้วเงี้ยนิตยสารได้ไปขึ้นปกแบบเธอกับฉันแล้วเงี้ยอันนี้คืออยู่ใน mainstream แล้วนะเขาจะมีอิทธิพลมากๆ
อ๋อ ครับผม
แต่ทีนี้ถ้าเทียบกับปัจจุบันนี้อ่ะอย่าง Paper Plane อย่างเงี้ย Paper Plane จริงๆอ่ะเขาก็เฉพาะกลุ่มเหมือนกันนะ
ใช่ใช่
เฉพาะกลุ่มในปัจจุบันคือเขาก็เป็นร็อกเขาก็จะเป็นร็อกของเขาเลยแล้วกับเขาก็จะแบบใสๆน้องๆรุ่นใหม่ก็จะชอบ
ครับ
แต่ทีนี้ด้วยความที่จังหวะอ่ะคือจังหวะมันก็คือมาพร้อมกับแพลตฟอร์มอย่างตอนนั้นอ่ะ TikTok
ครับ
ที่เด็กๆก็เอาเพลงเขาไปร้อง ทรงอย่างแบด
อืม
แล้วมันก็เลยแบบเหวี่ยงทำให้อัลกอริทึมเนี่ยมันก็เหวี่ยงไปด้วยเหวี่ยงเขาทำให้เขาเนี่ยขึ้นไปเป็นที่รู้จักเป็นวงกว้างแล้วเด็กๆก็แน่นอนพอแบบมันมาแบบแบบนี้แล้วอ่ะมันเป็นเทรนด์อ่ะเป็นเทรนด์ที่แบบเห็นเพื่อนโรงเรียนนู้นร้องเราก็ต้องร้องต้องร้องบ้าง
อืม
พ่อเปิดให้ฟังหน่อยแม่เปิดให้ฟังหน่อยหนูอยากร้องอะไรเงี้ยมันก็แบบยิ่งดัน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 แต่ถามว่ามันมันเป็นอิทธิพลต่อแบบกว้างไปขนาดแบบศิลปิน เก้าสิบ แปดสิบ ในยุคนั้นไหมคือจริงๆก็เทียบกันยากนะก็เทียบกันยากเหมือนกัน
ครับผม
แต่ก็เนี่ยเราอธิบายให้ฟังว่าคือคนที่มันจะเป็นอิทธิพลในยุคนั้นได้เนี่ยคือศิลปิน เก้าสิบ เนี่ยมันจะแบบมีอิทธิพลค่อนข้างสูงมากถ้าเทียบกับปัจจุบันนี้
ครับผม
นั่นแหละมันก็เลยเป็นที่มาที่เราเนี่ยอยากจะมาคุยกันในวันนี้เพราะว่าสำหรับตัวผมนะผมมองว่าเฮ้ยศิลปินในยุค
ครับ
แปดสิบ เก้าสิบ เนี่ยค่อนข้างมีอิทธิพลมากๆแล้วปัจจุบันนี้เนี่ยหลายคนพอกลับมาอยู่ในโลกออนไลน์คือพอปรับตัวเข้ามาในโลกออนไลน์มากยิ่งขึ้นและเราจะเห็นว่าปัจจุบันนี้เนี่ยเราเริ่มเห็นศิลปินนักร้องนักแสดงดาราหลายคนที่เมื่อก่อนเนี่ยเคยมีชื่อเสียงอาจจะหายไปช่วงระยะหนึ่งและปัจจุบันนี้เริ่มกลับมาพอเราเริ่มเห็นเขาเล่นโซเชียลแล้วมันก็คือการที่เขาเนี่ยกลับมาให้พวกเราเนี่ยได้คิดถึง
อืม อืม
แล้วพอเขากลับมาเนี่ยเขากลับมาเหมือนแบบโด่งดังขึ้นอีกครั้งหนึ่งมีคอนเสิร์ตอีกทีนึงมีงานแสดงอีกทีนึงมีงานพรีเซนเตอร์กลับมาอีกทีนึงอะไรเงี้ยมันก็ทำให้แบบเฮ้ยเราไม่ลืมเขาทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็หายไปสักระยะหนึ่งแล้ว
อืม
นะครับคือถ้าเทียบกันเนี่ยก็คือสำหรับผมนะผมให้ความมีอิทธิพลของวัยรุ่นยุค เก้าสิบ เนี่ยเป็นที่สุดแล้วนะครับวัยรุ่นยุค แปดสิบ เก้าสิบ เนี่ยเป็นที่สุดแล้วนะครับทีนี้ในปัจจุบันก็แน่นอนครับมันก็จะมีการแบบ แยกย่อยไปนะครับเราก็จะมีแบบเวของเราสิ่งที่เราชอบมันก็จะมีกลุ่มแยกย่อยอะไรไปนะครับเพราะฉะนั้นก็คือปัจจุบันนี้เนี่ยมันลึกจริงๆนะถ้าถ้าวัดด้วยความลึกนะปัจจุบันนี้นะการชอบการที่เราไปเสพอะไรเนี่ยลึกมากกว่า
ครับ อืม
สมัยก่อน
<chuckles> ใช่
เพราะว่ามันเฉพาะทางจริงๆมันลึกแบบโหลึกแบบบางทีนะเราแบบเฮ้ยมีอย่างนี้ด้วยวะ
ครับผม เออ <chuckles>
เราไปบอกเฮ้ยมีอย่างนี้เลยเหรออะไรเงี้ย
ครับ
แล้วแบบหุยแฟนๆเขาอย่างนี้กันเลยเหรอคือแบบเอาตรงๆนะพี่เคยไปดูแบบคอนเสิร์ตที่เขาบอกว่าเป็นเหมือนคล้ายๆโอตาที่เขาไปเงี้ยแล้วก็หุยแฟนๆเขาอินขนาดนี้เลยอะ
ครับ เออ
แล้วเขาเขามีอินของเขานะ
ครับ
ซึ่งเอาตรงๆนะคือเราอะเราก็อาจจะไม่ get นะแต่ว่าโอเคเรื่องแบบนี้เอาเข้าจริงแล้วนะอ่ามันก็เทียบกันยากแต่หลายคนก็มักจะบอกว่านี่แหละเห็นบ้างล่ะศิลปินการเป็นดารายุค
ครับ
เก้าสิบ เนี่ยมันมีอิทธิพลแล้วกว่าจะได้เป็นมันยากมากมันก็เลยทำให้คนชอบไปนั่งอยู่ตามบันได
อืม
<laughs> บันไดมาบุญครอง
<laughs> เออ
บันไดสยาม
หน้าแมคโดนัลด์บ้างอะไรบ้างงี้
พี่พจน์อานนท์อยู่ไหน
ครับผม
เพราะว่านี่แหละก็รู้ไงว่าถ้าได้เป็นดาราแล้วมันก็จะโด่งดังมากๆแล้วมันมีอิทธิพลต่อคนมากแล้วก็สร้างเงินได้มากคนก็เลยเนี่ยจะต้องไปไปขวนขวายณตรงนั้น
อืม
นะครับแต่ทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นนะพอตัดภาพมาปัจจุบันนี้มันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียข้อเสียเมื่อก่อนนี้เป็นเนี่ยเป็นโคตรยากเลย
ครับ
แล้วต้องดวงมากๆด้วยโชคเข้าข้างมากๆแต่ปัจจุบันนี้ไม่ใช่แล้ว
ครับผม
การจะเป็นแบบศิลปินการจะเป็นดาราได้ไม่ต้องยากแล้วเนาะ
ใช่ใช่
มีโทรศัพท์มือถือเนี่ยเราเริ่มต้นจากความคิดเริ่มต้นจากไอเดียของเราเราก็สามารถเป็นผู้มีอิทธิพลต่อคนอื่นได้
อืม
ในปัจจุบันปัจจุบันนี้มันเป็นง่ายขึ้นนะแต่เรื่องราวของการที่เราจะมีอิทธิพลต่อคนอื่นสูงมากน้อยแค่ไหน ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็อยู่ที่คนคนนั้นเนี่ยเขามีครีเอทีฟมีคนติดตามเยอะไหมแล้วแบบไลฟ์สไตล์น่าสนใจมากน้อยแค่ไหน
อืม แต่ว่าจะยั่งยืนหรือเปล่านั่นอีกเรื่องหนึ่ง
อ่ะอีกเรื่องหนึ่ง
ครับผม
อีกเรื่องหนึ่งเอาเป็นว่าวันนี้ผมอยากจะบอกว่าผมก็ขอไม่สรุปแล้วกันนะว่าศิลปินดารานักร้องหรือว่าคนที่มีอิทธิพลต่อความคิดของยุคไหนเนี่ยมันจะมีอิทธิพลมากกว่ากัน
อืม
นะครับแต่ว่าเราแค่หยิบยกเรื่องที่หลายคนพูดแบบนี้นะเอามาพูดคุยกันเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยแต่ละยุคเนี่ยมันมีข้อดีและข้อเสียทั้งข้อดีและข้อจำกัดเป็นของตัวเองในแต่ละยุคไปอยู่แล้ว
ครับ ใช่ใช่ ครับผม
นะเพราะฉะนั้นก็คือเอาเป็นว่าวันนี้เราอยู่ณปัจจุบันวัยรุ่นยุคเก้าสิบอย่างผมเอง
อืม
เราก็ต้องปรับตัว
ครับ
ไปให้มันเข้ากับกระแสในยุคปัจจุบันนี้ถ้าสมมติว่าปัจจุบันนี้เราไม่เราไม่ได้เล่นโซเชียลอ่ะตรงๆคือเราก็ไม่ได้เจอกัน
ครับผมใช่เลย
<laughs> เราก็ต้องปรับตัว
<laughs> ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็คืออ่าเรื่องราวของความสุขนะครับเราก็สิ่งที่เราทำมันคือความสุขเราก็เนี่ยแบ่งปันความสุขสู่แฟนๆของเรา
ครับ
นะครับก็หวังว่าเราจะมีอิทธิพลต่อคุณบ้าง <laughs>
เฮ้ย
ไม่มากก็น้อยไม่มากก็น้อยสุดท้ายเนี่ยอยากจะส่งความสุขเนาะคืออิทธิพลของของผมคืออิทธิพลทางด้านความสุขแหละที่เราอยากจะมอบให้
ครับผม ครับ
ประมาณนี้นะครับสุดท้ายแล้วคืออยากจะให้เราเนี่ยแบ่งปันเรื่องอะไรและเอาเรื่องอะไรมาถกกัน
ครับ
มาคุยกันแบบนี้อีกก็สามารถคอมเมนต์คุยกันได้เลย
ใช่เลยครับ
นะครับและเพื่อนๆล่ะครับคิดว่าทำไมศิลปินดารานักร้องในยุค แปดสิบ เก้าสิบ นั้นถึงมีอิทธิพลต่อความคิดของพวกเรามากๆเลย
อืม
ให้เหตุผลมาหน่อยคอมเมนต์คุยกันได้ในคลิปนี้
ใช่ครับผม
อ่าวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ